สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้สิพาลงใต้ค่ะพี่น้อง อีกแล้วค่ะพี่น้อง จะพามาทำแกงเหลืองเนาะค่ะ แกงเหลืองหน่อไม้ดองใส่ปลานิลเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนน้ำพริกเนาะค่ะ ซื้อแบบสำเร็จรูปมา เพราะว่าเยาเฮ็ดบ่เป็นค่ะ ขอยอมรับเลยว่าพวกประเภทน้ำพริกแกงเผ็ด แกงคั่ว แกงส้มนะคะพี่น้อง หรือแกงใต้เฮ็ดบ่เป็นเนาะค่ะ ซื้อสำเร็จรูปมา แต่ว่าจะมาเพิ่มขมิ้นลงอีกหน่อยนึงค่ะ อันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะค่ะ ปลานิลล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยค่ะ เอาหัวเอาหยังแต่เอาขีบออกเบิดเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ หน่อไม้ต้มออกน้ำหนึ่งค่ะพี่น้อง เพราะเฮาซื้อแบบเขาเฮ็ดดองมาแล้วค่ะ ก็เลยบ่มั่นใจค่ะ เอา แป๊บนึงนะคะพี่น้อง จะเอาพริกแกงส้ม เอาค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่น้ำพริกลงไปเลย มื้อนี้แกงกินเองนะคะพี่น้อง ก็เลยน้ำพริกจะเยอะหน่อย เพราะว่าจะทำแบบรสชาติเข้มข้นไปเลยค่ะพี่น้อง มันค่อยสิตัดความคาวของปลาได้เนาะค่ะ ถ้าเฮ็ดพอแบบอ่อนๆ มันก็จะบ่แซ่บค่ะ ค่ะ ละลายน้ำพริกก่อนค่ะ เว้าง่ายๆ ก็คือแกงส้มเนี่ยเนาะค่ะพี่น้อง แกงส้มผักกาดเปรี้ยว เอ้ย หน่อไม้ดองค่ะ เดี๋ยวจะใส่นี่ลงไปนำเลยค่ะพี่น้อง ขมิ้น ใส่แบบจั่งซี้เลยค่ะ นี่คือความชอบส่วนตัวเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ตามเด้อค่ะ เอาแค่ที่มีในน้ำพริกเพิ่นก็พอนะคะพี่น้อง แต่ว่าเป็นความชอบที่จะใส่ขมิ้นเยอะๆ มันจะได้หอมนะคะ นี่ค่ะ พอละลายน้ำพริกเริ่มแตกออกเบิดซุอย่างนะคะพี่น้องนะคะ ละลายให้มันแตกออกมา เราก็เติม <coughs> น้ำเข้าไปอีกหน่อยนึง ป๊าดพี่น้อง ของเขาแท้แน่นอนเลยค่ะ เอาละค่ะ รอให้น้ำเดือดสักคราวหนึ่งค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ เยาก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดแบบว่าใส่หน่อไม้ดองก่อนนะคะพี่น้อง ต้มให้มันสุกคักๆ ก่อนค่ะ ค่อยสิใส่ปลาลงไป เพราะว่าปลาเฮามันสุกง่ายค่ะ ก็ใส่ลงไปต้มแต่พร้อมกันเลยค่ะพี่น้อง ปลาเฮาสิเปื่อยเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนหน่อไม้ดองสิสุก แล้วก็สิปรุงรสนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ อาจจะบ่ได้เฮ็ดแบบว่า <coughs> เป๊ะเวอร์คือเจ้าของเพิ่นเลยเนาะค่ะพี่น้อง คือภาคใต้เลย แต่ว่าอันนี้เฮ็ดคือแบบว่าชอบ ความชอบส่วนตัวเนาะค่ะ นะ หอมหวนๆ ค่ะพี่น้อง ใส่มะกรูดลงไป ใบมะกรูด นี่ค่ะ ความเปรี้ยวค่ะ จะเอาเปรี้ยวของหน่อไม้ดองค่ะ พี่น้อง จะบ่เติมน้ำมะขาม ไม่เติมอะไรเนาะค่ะ พี่น้อง จะเอาเปรี้ยวของหน่อไม้ดอง แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลเนาะค่ะ อันนี้คือเฮ็ดแบบส่วนตัวเด้อจ้าพี่น้อง บางคนแบบว่าค่ะ พี่น้องภาคใต้เขามาเบิ่งนะคะ พี่น้องอาจจะบ่คือหรือบ่เป๊ะกะขอโทษขออภัย แต่ขอบอกว่ามักกินอาหารใต้แฮงเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เกิดอยู่อีสานค่ะ แต่มักอาหารใต้ค่ะพี่น้อง มาคั่วไตปลา แกงเหลืองอิหยังจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เกี่ยวกับขมิ้นเนาะค่ะ เดี๋ยวต้มไปเรื่อยๆ ค่ะ หอมคักค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แล้วก็เยาเพิ่มขมิ้นเข้าไปอีกค่ะ สีสันนี่ค่ะ แบบสุดยอดค่ะพี่น้อง ความหอมค่ะ ของใบมะกรูดลงไปค่ะพี่น้อง ของกลิ่นเครื่องแกงเขาเนี่ยค่ะพี่น้อง เอาอยู่ค่ะ เครื่องแกงซื้อมาใหม่ๆ ฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง มันก็เลยจะมีความหอมเนี่ยค่ะ ถ้าซื้อไว้โดนค่ะ หรือว่าเฮาเอาแช่ตู้เย็นไว้ ความหอมมันจะระเหยออกเบิดค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะพี่น้อง พอหน่อไม้ดองเริ่มเดือดค่ะ เยาเคี่ยวไปต้อง 30 นาทีเลยค่ะพี่น้อง ว่าหั่นนี่ค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็จะทำการปรุงค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ว้า มื้อนี้ใส่ผงปรุงรสอย่างหนักอย่างหนาเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใส่ได้เด้อค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยชูรสนิดนึงค่ะ เพิ่มความแซ่บนะคะ พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ บ่ทันได้ใส่ปลาเด้อค่ะพี่น้อง ปลานี่ใส่ทีหลังอีหลีค่ะพี่น้อง เพราะว่าในการคนมันจะมีปัญหาในการคนมัน ปลามันสิแหลกเกินไปค่ะ ขออนุญาตชิมนะคะ ใส่น้ำปลาอีกจักหน่อยหนึ่ง เอาละ แล้วก็เติมน้ำตาลนิดนึงค่ะ ใส่ให้เห็นเลยแบบว่าบ่มีแบบว่าเติมนอกเติมในค่ะ เติมน้ำตาล น้ำปลา โอเคค่ะพี่น้อง ทีนี้ความเปรี้ยวอยู่กับหน่อไม้สุดยอดเลยค่ะ เราปิดท้ายด้วยปลาใส่ลงไปเลย เพราะว่าปลาเฮาน่ะมันบ่ค่อยสดเนาะค่ะพี่น้อง ปลาห้าง มันบ่คือปลานา <laughs> ปลาหาเอาเองอะค่ะพี่น้องนะคะ มันก็เลยจะแบบว่าบ่ค่อยสดปานใดค่ะ ก็เลยเลือกที่จะใส่ทีหลัง แล้วก็ให้มันสุกคักๆ แล้วค่อยคนนะคะพี่น้อง จะบ่คนไว้เลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง พอต้มจนเดือดแล้วนะคะ ปลาก็เริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้อง เราก็จะทำการปิดไฟค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นการเฮ็ดแกงเหลืองง่ายๆ เนาะค่ะ ส่วนมากเนาะค่ะพี่น้อง เยาบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าใส่ปลาอีหยังเนาะค่ะ แกงที่เฮาซื้อมากินก็ลืมสังเกตเบิ่งค่ะพี่น้อง แต่ว่าในความคิดนี่คิดได้แต่ปลาซาบะนะคะ ที่นี่ปลาซาบะบ่มีค่ะพี่น้อง ก็เลยได้ปลานิลมาค่ะ ก็สิเฮ็ดง่ายๆ สไตล์เยาค่ะพี่น้อง แกงเหลืองนะคะ รสชาติก็จะมีเปรี้ยว มีเผ็ดนิดๆ แล้วก็มีหวานค่ะ หวานปลาแหลมเด้อค่ะพี่น้อง บ่เน้นหวานเด้อค่ะ เพราะว่าที่เคยกินมาเพิ่นบ่เฮ็ดหวานปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้คือความชอบส่วนตัว ก็เลยใส่ความหวานลงไปนิดนึงค่ะ ก็ทัพพีใหญ่ๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง มันก็เลยตัดความเปรี้ยวของหน่อไม้ส้มค่ะ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้อง หอมหวนๆ หอมขมิ้นนะคะ เอาละจ้ะพี่น้อง ทีนี้ใบบักกูดเด้อค่ะ เยาบ่ได้ใส่มากกว่านี้ มีอีกอยู่เลยค่ะพี่น้อง ย้านมันขมมันเฟื่อนเนาะค่ะพี่น้อง มีเพื่อนๆ เพิ่นแนะนำมาว่าใส่หลายมันก็สิขมนะคะ เยาก็เลยใส่ไปประมาณสามสี่ใบละ ฉีกๆๆๆ ใส่ พอมีความหอมนี่ค่ะ หอมของขมิ้น หอมของเครื่องแกงเพิ่นโอเคเอาอยู่ค่ะพี่น้อง มาค่ะ เดี๋ยวเยาสิตักใส่ถ้วยใส่ชามให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ แกงเหลืองหน่อไม้ดองค่ะพี่น้อง ใส่ปลานิลเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะ รสชาติกลมกล่อมมากค่ะ ความเปรี้ยวอาศัยอยู่ที่หน่อไม้ดองค่ะพี่น้อง แล้วก็ตัดกับความเผ็ดเนาะค่ะ เยาก็เพิ่มขมิ้นเข้าไปอีกค่ะ ความหอมตีขึ้นมาหวนๆ ค่ะ แล้วก็ผิวบักกูด เอ้ย ใบมะกรูดค่ะพี่น้องนะคะ ปลานิลนะคะพี่น้อง มื้อนี้แกงมื้อนี้สูตรนี้คือใส่หลังสุดเลยค่ะพี่น้อง หลังจากที่เราละลายน้ำพริกนะคะพี่น้อง แบบซื้อสำเร็จรูปมาค่ะ แล้วก็เอาใส่หน่อไม้ดองลงไปต้ม 30 นาทีพุ้นเลยค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเยาก็มาปรุงรสค่ะ เปรี้ยวหวานนะคะ ความเปรี้ยวนี่เอาจากหน่อไม้ แล้วก็หวานใส่น้ำตาลไปทัพพีหนึ่งก็อีกปลายหนึ่งนะคะพี่น้อง แล้วก็ปรุงรสน้ำปลานะคะ ผงปรุงรสค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ที่เป็นครั้งแรกที่เฮ็ดแกงเหลือง เพราะว่าซุเทื่อนี่ซื้อมากินค่ะ ซื้อมากินก็บ่ถืกปากเจ้าของปานใดค่ะพี่น้อง พอดีไปเจอน้ำพริกก็เลยซื้อมาเฮ็ดกินเองเลยค่ะ รับรองว่ามื้อนี้แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง เข้าเบิดหม้อแท้แน่นอนค่ะ เป็นแกงเหลืองหอมๆ หวนๆ ค่ะพี่น้อง มาจ้ะ ทุกผู้ทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ พายกระติกข้าวมา ถือจานข้าวมาค่ะพี่น้อง มาซดแกงเหลืองฮ้อนๆ สำหรับคนที่มักอาหารรสจัดคือเยานะคะพี่น้อง มัก เขาเอิ้นอิหยัง มักรสเผ็ดๆ รสของภาคใต้เนี่ยค่ะ มากินแกงเหลืองด้วยกันแซ่บๆ จ้า